ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เมื่อวันก่อนครับผมจอห์น MotoRival ได้มีการพูดประเด็นที่ว่าทางคาวาซากิมีแนวโน้มจะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์โมเดลไหนในช่วงต้นปี 2022 นี้ไปแล้วบ้างสำหรับในวันนี้ครับผมก็จะพูดถึงประเด็นเดียวกันอีกเหมือนเดิมแต่จะเป็นคิวของรถมอเตอร์ไซค์จากทาง Suzuki กันบ้างเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาได้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์โมเดลบิ๊กไบค์ที่ได้รับการปรับโฉมใหญ่แค่เพียง 2 รุ่นเท่านั้นนะครับนั่นก็คือตัวรถ Hayabusa Generation ที่ 3 แล้วก็ Suzuki Burgman 400 ที่ได้รับการปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่แล้วก็มีการเพิ่มระบบ Traction Control เข้ามาซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนชมรายละเอียดของมันกันได้นะครับในคลิป preview ที่เราได้เคยทำเอาไว้โดยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนส่วนรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อีกหนึ่งโมเดลที่ทาง Suzuki ได้มีการเปิดตัวในประเทศไทยของเราเมื่อปีก่อนเช่นกันก็คือตัว V-Strom 650 ซึ่งอันที่จริงเนี่ยมันเป็นแค่เพียงโมเดลปรับสีใหม่เท่านั้นทว่านั่นยังไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดทุกคันที่ทาง Suzuki ได้มีการเปิดตัวโฉมปรับใหญ่ในปี 2021 ที่ผ่านมานะครับและผมก็มองว่าแต่ละคันเนี่ยล้วนมีสิทธิ์ที่ถูกนำมาเปิดตัวในบ้านเราช่วงต้นปีนี้ทั้งสิ้นซึ่งจะเริ่มจากตัวรถ Suzuki GSX S1000 รุ่นปี 2022 ที่มันเองก็ได้ถูกปรับโฉมครั้งใหญ่ไม่แพ้กับตัว Hayabusa รุ่นที่ 3 และการปรับเปลี่ยนหลักๆของมันนั้นก็จะเริ่มตั้งแต่ชุดแฟริงรอบคันที่ถูกปรับใหม่ทั้งหมดนะครับจนชนิดที่ว่าเราแทบจะจำเค้าเดิมของตัวรถ GSX S1000 รุ่นก่อนไม่ได้เลยนอกจากนี้แม้พื้นฐานของมันจะใช้พื้นฐานเดียวกันกับตัวรถรุ่นก่อนทว่าทาง Suzuki ก็ได้มีการเพิ่มระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเข้ามาให้กับตัวรถมากมายนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีระบบคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ Quick Shifter แบบ 2 ทางขึ้นลงติดตั้งมาให้ตั้งแต่ออกโรงงานแล้วและอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าในความเป็นจริงตัวรถ GSX S1000 รุ่นปี 2022 ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันก็ถูกเปิดตัวโฉมปรับใหญ่ในช่วงเวลาที่ไม่หนีไปจากฮายาบุสะมากเท่าไหร่นักและดูเหมือนว่าตัวรถ GSX S1000 รุ่นปี 2020-2021 เนี่ยก็น่าจะหมดสต็อกไปแล้วในบ้านเราดังนั้นผมก็มองว่ามันก็ควรจะถึงแก่เวลาแล้วนะครับที่ทาง Suzuki จะทำการเปิดตัวเจ้า GSX S1000 รุ่นใหม่ในช่วงต้นปี 2022 นี้ส่วนรถมอเตอร์ไซค์โมเดลถัดมาก็แน่นอนว่าในเมื่อเราทำการพูดถึง GSX S1000 กันไปแล้วตัวรถ Suzuki GSX S1000 GT ที่เปรียบเสมือนกับตัวตายตัวแทนใหม่ของ Suzuki GSX S1000F ก็ควรจะอยู่ใน list ที่มีแนวโน้มว่าจะถูกนำมาเปิดตัวในช่วงต้นปี 2022 นี้ในบ้านเราด้วยเช่นกันนะครับโดยจุดปรับเปลี่ยนหลักๆของเจ้า GSX S1000 GT คันนี้ก็แทบจะไม่แตกต่างไปจากตัวคู่แฝด Naked Bike ที่ผมได้กล่าวชื่อมันไปก่อนหน้านี้เท่าไหร่นักนั่นก็คือถ้าหากเปรียบเทียบกับตัว Suzuki GSX S1000F เจ้า Suzuki GSX S1000 GT นั้นจะมาพร้อมกับชุด fairing เปลือกนอกใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งในคราวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าดีไซน์ของมันเนี่ยสวยมากๆ ดูหล่อดูคมดูเข้มมากๆ ไม่ได้เหลือดีไซน์ที่เน้นความอนุรักษ์นิยมเหมือนตัว F เลยสักนิด และด้วยความเป็นตัว GT ซึ่งหมายถึง Grand Tour นอกจากเครื่องยนต์ที่ถูกปรับปรุงใหม่ระบบกันสะเทือนที่ถูกปรับเซตใหม่เหล่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ใส่มาในตัวรถรหัส GT รุ่นนี้ก็ถือว่าจัดเต็มกว่าคู่แข่งตัว Naked Bike ของมันขึ้นไปอีกขั้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชุดหน้าจอมาตรวัดที่ไม่ได้เป็นแบบ Full Digital LCD อีกต่อไปแล้ว แต่ปรับมาใช้แบบ Full Digital TFT เป็นคันแรกของค่ายสักที ซึ่งเจ้าหน้าจอที่อยู่ในตัว GSX S1000 GT คันนี้เนี่ยสามารถรองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านสัญญาณบลูทูธได้ สามารถใช้ระบบนำทางด้วย GPS แบบ Built-in ไหนจะเข้าถึงฟังก์ชันการเล่นเพลง แล้วก็การโทรเข้าโทรออก ที่ผู้ขี่สามารถ search ชื่อผู้ที่ต้องการจะโทรไป ผ่านการ operate คำสั่งที่หน้าจอเลยก็ยังได้ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่าระบบทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยทาง Suzuki ยังไม่เคยใช้มาก่อนเลยกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใดของพวกเขาเพิ่งมามีให้ในตัว GSX S1000 GT คันนี้นี่แหละ และผมก็มองว่ามันมีโอกาสที่จะถูกนำมาเปิดตัวในช่วงต้นปีนี้เช่นเดียวกันกับคู่แฝดร่าง Naked Bike ของมัน ส่วนรถมอเตอร์ไซค์โมเดลที่ 3 ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ด้วยเช่นกัน ก็คือคู่แฝดของไอตัว 2 คันก่อนหน้านี่แหละนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัว Suzuki Katana ที่มาพร้อมกับงานดีไซน์ในฉบับของรถมอเตอร์ไซค์ตระกูลจระเข้ขวางคลองในตำนาน ซึ่งหากมองโดยผิวเผินเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ได้แตกต่างไปจาก Suzuki Katana ที่ทีมงาน MotoRival ของเราได้เคยรีวิวกันไปแล้วก่อนหน้านี้เท่าไหร่นัก ซึ่งอีกครั้งครับเพื่อนๆสามารถคลิกชมกันได้ด้วยการกดที่ปุ่มตัว i ตรงนี้เช่นกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วเจ้า katana รุ่นปี 2022 เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro 5 และแม้ย่านแรงม้าสูงสุดของมันจะขยับไปอยู่บนรอบที่มากขึ้น แต่ถ้าเทียบกับ katana โฉมปีก่อนแล้วกลายเป็นว่าตัว katana ปี 2022 เนี่ยมีย่านกำลังให้เรียกใช้ที่กว้างกว่าเดิม นอกจากนี้ด้วยการเปลี่ยนมาใช้คันเร่งไฟฟ้า จึงทำให้ทาง Suzuki สามารถติดตั้งชุด Quick Shifter แบบ 2 ทางขึ้นลงให้กับมันตั้งแต่ออกโรงงานได้ด้วย ดังนั้นแม้ดูผิวเผินมันอาจจะเหมือนกับดาบเล่มเดิม แต่รับรองครับว่าดาบฟันเพื่อนๆขาดถึงใจแน่นอน ทันทีที่มันถูกเปิดตัวในประเทศไทยของเรา อย่างไรก็ดีครับ แม้ผมจะทำการระบุชื่อรถมอเตอร์ไซค์ทีเดียวถึง 3 รุ่น ว่ามันมีแนวโน้มจะถูกเปิดตัวในบ้านเราช่วงต้นปี 2022 นี้ แต่จากความเป็นจริงที่ว่าในอดีตหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทาง Suzuki มักไม่ค่อยจะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์โมเดลใหม่ของพวกเขาทีเดียวหลาย ๆ รุ่นเท่าไหร่นัก ดังนั้นเมื่อถึงเวลาจริง ๆ พวกเขาอาจจะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์แค่เพียง 1 ใน 3 จากที่ไล่เรียงมาเท่านั้น เพียงแต่ว่าจะเป็นคันไหนก่อนเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไป อาจจะเป็น GSX S1000 ที่เปิดตัวก่อนใครเพื่อนก็ได้ หรือจะเป็น Suzuki Katana ตัวใหม่ที่มีพื้นฐานไม่ต่างจากเดิมมากนักก็ดี ดังนั้นในตอนนี้ผมจึงต้องขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival กันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปจากพวกเราส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ